สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงรายการ Survival ของทาง Mnet กัน อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า Mnet เนี่ยเวลามีรายการ Survival เนี่ยนะคะ ก็มักจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลย ด้วยรูปแบบรายการนะคะ ก็มักจะมีการพูดถึงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงรายการของ Mnet กันนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นรายการ Survival ที่แฟนๆเนี่ยต่างให้ความสนใจนะคะ อย่างรายการ Produce นะคะ หรือว่าจะเป็น Produce สี่สิบแปด แล้วก็ล่าสุดอย่าง Girl Planet ไนน์ไนน์ไนน์ นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึง สาม คนที่พวกเธอเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น Girl Group นะคะ หรือว่าปัจจุบันเนี่ยจะผันตัวไปเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ ซึ่งทั้ง สาม คนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือคนที่ได้อันดับที่หนึ่งนะคะ จากรายการ Survival ของทาง Mnet ก็คือวัดกันที่คะแนนโหวตนั่นเองนะคะ แม้ว่าตอนแรกเนี่ยนะคะ เหมือนว่าทาง Mnet เนี่ยนะคะ ก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่าในเรื่องของการโกงคะแนนโหวตนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อรายการ แล้วก็รวมทั้งวงที่กำลังเดบิวต์อยู่ด้วยนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึง สาม คนที่ถือได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆเลยสำหรับคนแรกนะคะที่ได้อันดับที่หนึ่งจากรายการ Produce เนี่ยก็คือโซมีนั่นเองนะคะสำหรับโซมีเนี่ยตอนที่เธอเนี่ยเข้าร่วมประกวดนะคะ แฟนๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีการพูดถึงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กฝึกจากค่าย เจ วาย พี Entertainment นะคะ และแฟนๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะก็เคยผ่านรายการ Survival มาแล้ว อย่างรายการ ซิกทีน นั่นเองนะคะ แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยเธอจะไม่ได้เดบิวต์กับวง ทไวซ์ นะคะ แต่ว่าเธอก็ยังเดินทางตามหาความฝันต่อนะคะ โดยการมาเข้าร่วมในรายการ Produce นั่นเอง ซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็ได้แสดงความสามารถทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นนะคะ จนได้รับคำชื่นชม แล้วก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆตั้งแต่ อี พี แรกของรายการเลยนะคะแล้วก็ในรายการนะคะ เธอก็ถือได้ว่าทำโชว์ได้ดีตลอดเลยนะคะ มักจะได้รับคำชื่นชม จนทำให้ตอนสุดท้ายเนี่ยนะคะ คะแนนโหวตของเธอเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นนะคะ จนทำให้เธอเนี่ยนะคะ ได้เป็นอันดับที่หนึ่ง แล้วก็ยังได้เดบิวต์เป็นวง ไอ โอ ไอ นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกระแสของวง ไอ โอ ไอ เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งวงที่แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชอบนะคะ แล้วเพลงของพวกเธอเนี่ยก็ฮิตติดชาร์ต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างคิดถึงมากๆเลยสำหรับวง ไอ โอ ไอ นะคะ แล้วปัจจุบันเองเนี่ยนะคะ โซมีเธอก็ได้เป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ ภายใต้ค่าย The Black Label นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เหมาะกับการเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวมากๆเลย ส่วนคนต่อไปนะคะ ที่ได้อันดับที่หนึ่งจากรายการ Produce สี่สิบแปด นะคะ นั่นก็คือ จางวอนยองนั่นเองนะคะสำหรับวอนยองเนี่ยตอนที่อยู่ในรายการเธอก็ถือได้ว่าอายุน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็มีเสน่ห์ในเรื่องของความน่ารักสดใสแล้วก็ความมุ่งมั่นของเธอนะคะ เป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถทำโชว์ได้ดีจนได้รับคำชื่นชม แล้วเธอเนี่ยนะคะ ตอนสุดท้ายก็ได้อันดับที่ หนึ่ง ไปนะคะ แล้วก็ได้เดบิวต์เป็นวงไอจือวอนนั่นเองสำหรับไอจือวอนเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ แล้ววอนยองเองเนี่ยก็ได้รับกระแสแล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วปัจจุบันเองเนี่ยนะคะวอนยองเนี่ยเธอก็ประสบความสำเร็จมากๆกับการเดบิวต์เป็นวงไอซ์นั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งวงที่กระแสแรงมากๆเลย ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่รายการ Survival เนี่ยเพิ่งจบมาเลยนะคะสำหรับ Girl Planet ไนน์ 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 นั่นเองนะคะ นั่นก็คือคิมแชยอนนะคะ เธอเนี่ยก็ได้อันดับที่ หนึ่ง จากรายการนั่นเองสำหรับคิมแชยอนเนี่ยนะคะ เธอก็เป็นอดีตเด็กฝึกของค่าย เอส เอ็ม Entertainment นั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้มีการเปิดเผยถึงการเป็นอดีตเด็กฝึกเนี่ยก็ทำให้แฟนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะพูดถึงแล้วก็ให้ความสนใจกับเธออยู่เยอะมากๆ แต่ว่าในรายการเนี่ยเธอก็ถือได้ว่าได้แสดงความสามารถ จนทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างพูดถึงในเรื่องของความสามารถของเธอ แล้วปัจจุบันเนี่ยนะคะวง Kep เลอร์ เนี่ยก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยนะคะได้เดบิวต์แล้ว แล้วกระแสของวงเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่น่าจะประสบความสำเร็จตามรอยรุ่นพี่อย่างแน่นอน ส่วนแชฮยอนเนี่ยนะคะ เธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องของเสียงร้อง แล้วก็สามารถทำโชว์ได้ดีนะคะ แล้วปัจจุบันเนี่ยเธอก็ยังได้รับหน้าที่เป็น เอ็ม ซี อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มากความสามารถเลยนั่นแหละค่ะก็คือ สาม คนนะคะที่ได้อันดับที่ หนึ่ง จากรายการ Survival ของทาง Mnet นะคะ ซึ่งทั้ง สาม คนเนี่ยก็มีสไตล์แล้วก็แนวทางที่แตกต่างกันมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับ สาม สาวนะคะที่ได้อันดับที่ หนึ่ง จากรายการ Survival ของทาง Mnet เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ